สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่พลาดการลงทะเบียนรอบแรกนะคะ วันนี้นะคะมาแจ้งรายละเอียดค่ะเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบเก็บตกนะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบเก็บตกนี้นะคะ จะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นายพรชัยธีรเวชรองโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยว่าจากการที่ประชาชนนะคะร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งครบ สิบ ล้านคนแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ โดยข้อมูลล่าสุดปรากฏว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ และไม่เริ่มการใช้สิทธิ์ภายในกำหนด สิบสี่ วันค่ะ จึงมีการเริ่มตัดสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบหก สิทธิ์นะคะ โดยยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และสิทธิ์ที่ถูกตัดในแต่ละวัน จะถูกรวบรวมนะคะนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเปิดให้มีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งนะคะ จนกว่าจะครบจำนวน ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ จะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อนค่ะ และผู้ประสงค์จะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้นะคะ สำหรับความคืบหน้านะคะ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ตอนนี้มีมากกว่า ห้าแสน กว่าร้านค้าแล้วนะคะ และมีผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการนี้แล้วนะคะ เจ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนค่ะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะ อ่า ตอนแรกๆก็คือโครงการนี้จะหาร้านค้าได้ยากนะคะ แต่ตอนนี้คือไปทางไหนนะคะ ร้านค้าแต่ละร้านเขาก็เข้าร่วมโครงการค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอีกโครงการหนึ่งของทางรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็คือขอชื่นชมจากใจค่ะ ก็ใครนะคะที่อยากจะลงทะเบียนรอบที่สองนะคะ รอบเก็บตกค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เวลา หกนาฬิกานะคะ ใครที่จะลงทะเบียนเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารโดยตลอดนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ โดยการกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนำมาอัปเดตในทุกๆวันเลยค่ะครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นนะคะ ต้องติดคอยติดตามค่ะ หากคำพูดใดไม่สุภาพนะคะ ข้อมูลไหนผิดพลาดไปทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันเลย สวัสดีค่ะ